ว้าวโดนเหยียบแล้ว นี่ดำยกแล้ว ยู อ๋อรถเหมืองไปนู่นแล้วน้องโปรดไม่รอน้องโปรดเลย อ้าว เคนเคนเคน อ้าว
สวัสดีครับเพื่อนๆ
เอ้าสวัสดีตอนเนี้ยกองทรายของเราเกิดอะไรขึ้นพี่ปื้ม
เกิด
เกิดถูกดินทับถมไปหมดเลยกลายเป็นเหมืองดินไปแล้วเหมืองดินเหมืองหินเต็มไปหมดเลย
ดูดิ
อาณาจักรของ รถดั้มแล้วก็รถเหมืองนะครับดูครับพี่ปื้มเตรียมมาเล่นเต็มที่เลยงั้นวันนี้เราจะเอากองทัพรถดั้มทั้งสามคันนี้ ตักดินตรงนี้วิ่งจากตรงนี้ ลอดเข้าไปเทในนู้นนะอ้าวแม็คโคร ดูครับพี่ปื้มจะบังคับแม็คโครได้หรือเปล่า ใครบอกเซียน เซียนเหมือนเรียนมา พี่ปื้ม สรุปแม็คโครเขียวตักได้ไหม
เฮ้ยผีผีหลอก
ฮะ
ผีหลอก
ค้างเหรอ
ผีหลอก
แม็คโครผีหลอกแม็คโครผีสิง
ดักไม่ได้ดักไม่ได้ ดักไม่ได้เลย
จะใช้ตัวช่วยไหมจะใช้ตัวช่วยไหม
ใช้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 
เจอแม็คโครเขียวพ่อหน่อยดีกว่า <laughs> นี่ผลสุดท้ายก็ต้องใช้แม็คโครเขียวของพ่อวางไว้ตรงนั้นก็ได้เจ้าแม็คโครนะ วาง วางเจ้าแม็คโครไว้เท่ๆนั้นละกันเจอแม็คโครเขียวของพ่อเข้าไปนี่ครับ รวดเร็วทันใจจริงๆ
รถเจอจันไก่วัยรุ่น
<laughs> วัยรุ่นเลยเอาเยอะๆเลยคันนี้ได้ข่าวว่าแรง จะเต็มแล้วจะเต็มแล้วพอแล้วพอแล้วล้นแล้วไป เจ้ารถดั้มเหมืองคันแรก สตาร์ทรถโอ้โหเสียงเหมือนจริงมาก
โอ้
อ้าวไหวเปล่าไหวเปล่า
ย ติดรถติดรถติดเฉยๆแต่มาบอก
ไหวเปล่า ไป โอ้โหชิว
โอ้ เยอะแต่ไม่ยังแตกมันก็ที่สบายใจ
ล้อ คันนี้ได้เปรียบล้อใหญ่ครับวิ่งดีมาก
ไปทางนี้ได้
ไปทางนี้เลย
จะไปทางนี้ได้
เคลียร์ทางหรือยังเคลียร์ทางหรือยัง
ไม่ไปได้ลองแล้ว
ไปได้เหรอ ไปเลยไปเลย พี่ปื้มบอกไปได้ลองแล้ว โอเคผ่านช่องแคบไปอย่างสบาย รถดั้มใหญ่ไม่สามารถวิ่งได้
ทางนี้เพิ่งลอง
เอาเลยเทเลย
บอก
โอ้ยรถดั้มมาแล้วพี่ปื้มเดี๋ยวเดี๋ยว ระหว่างนี้เรามาดูรถดั้มที่กำลังจะมาเทอีกรอบหนึ่งก่อนนะ
เล็กมากเลยอ่ะ
นี่ รถดั้มเล็กใช่ป่ะพี่ปื้ม นี่คือรถดั้มเล็กนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กองทรายเราจะถูกทับแล้วทุกคน ว้าวโดนเหยียบแล้ว พี่ปื้มหลบมาแล้ว นี่ดำยกแล้ว โอ้รอบนี้ดินออกสีดำๆเลยอ่ะ อ๋อ ทรายเราถูกทับแล้วทุกคน โอ้รอบหนึ่งมาได้เยอะเหมือนกันเนาะพี่ปื้มเนาะ นี่โอ้ โว้ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว รถจะกลับได้ไหม พี่ปื้มว่ารถกลับได้ไหม ได้เนาะคันสั้นนิดเดียว โอ้ต้องถอยเหยียบตรงนี้ขึ้นแน่เลยนี่
อยากอยากออฟโรดอ่ะ
<laughs> อยากออฟโรดเลยเหรอ่ะ อ้าวไปแล้ว
ถ้ารถรับหกล้อมาไม่รอดแน่
เข้าตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้จมนะครับพอรถดั้มเคยมาจมแล้วทีหนึ่งต้องใช้รถดั้มจิ๋วเข้าไป
เอารถดับซะแล้ว
อ้าวรถดับแล้วรถเหมืองมาเลยมาเลย คันนี้พ่อไม่เป็นห่วงหรอกเป็นห่วงคันอื่นอะ ว่ามันจะไปไม่ไหว โอ้จมแล้ว
มันไม่ใช่เลย
จมซะแล้วไม่ใช่ดินนี่มันพื้นทรายถอยถอยเทตรงนี้เลยเหรอ อ่าพี่ปื้มเลือกที่จะเทตรงนี้เลยนะครับ โอ้ลงเร็วมาก ด้านหน้า โอ้โหอีก จมถอย คันนี้จะวิ่งดีก็ต่อเมื่อ มีของอยู่บนรถนะ นี่รอบหน้าเราต้องเทตรงดินนะพี่ปื้มนะ เทตรงทรายรถจะจม ยิ่งเป็นดัมสองคันนั้นนะมาไม่ได้เชียวละ ไป กลับกัน ดำลง คันนี้จะวิ่งดีเมื่อตอนใส่ทรายใส่หินเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ จะรอดกับทางสุดโหดนี้หรือเปล่า โอ้ไม่ไหวซะแล้วมั้ง อะไร โอ้ไหวไหมเนี่ยคันนี้ โอ้โห
โอ้โหโคตรหนักเลย
หนักมาก เพื่อนๆของจริงหนักมากเลยนะคันนี้ นู่นตักใส่คันนู้นเลยนะโปรดใส่รถดำเลย บอกบอกจริงๆว่าคันนี้หนักมาก ยกไม่ไหวเลยนะถึงแล้ว ถึงจุดหมายเราแล้วยกดำได้พอ โอ้คันนี้ดำช้ามาก โอ้ยเอียงเดียวนะ ยังไม่เข็ดเหรอพี่ปื้มคราวนั้นล้มไปทีแล้วนะ นี่โอ้โห โอ้ยลงแล้วลงแล้วโยกโยก
เห็นให้หน่อย
โอ้สไลด์ลงหมดเลยไม่เป็นไรไปเอาคันใหม่ อ่าโอเค ตามพี่ปลื้มไปโอ้น้องโปรดจะแซงแล้ว
พี่ปลื้มด้วย
ดันตูดพี่ปลื้มหน่อย
ไม่ไม่ต้องนั่น
มาเดี๋ยวพ่อช่วย
ก่อน
ไป ดันแล้วโอเค มาพ่อช่วยพ่อช่วย
ไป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 
ไปไป ไป
ไปด้วยดันตูหน่อยดันตูดันตูหน่อย
ไปไปน้องโปรดไป
ดันตูดันตู
เดินโปรดเดินหน้า
ดันตูหน่อย
น้องโปรดเดินหน้าดันตูดไปแล้วน้องโปรดเดินหน้า
นั่นนั่นนั่นพ่อ
ไปไป
ไปด้วย
น้องโปรดเดินหน้าไป โอ้รถเหมืองไปโน่นแล้วน้องโปรดไม่รอน้องโปรดเลยอ้าว เคนเคนเคน เห็นไหมรถเหมืองไม่ยอมรอนะเฮ้ยเคนมาแล้ว วีวอวีวอวีวอ วีวอ
เล่นก่อนอย่าเพิ่งเล่นครับหยุดหยุดหยุดเล่นก่อน
อย่าเพิ่งเร่งครับอย่าเพิ่งเร่งครับ คนขับเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เดินเออยังเหลือดินอยู่ครึ่งหนึ่งครับเออสายเคนขาดหรือเปล่า
ไม่ขาด
ยังไม่ขาดใช่ไหม โอเค
อ่าลกแล้วลกแล้ว
ล็อกแล้วโอเค
โอเคโอเค
โอเคโอ้
ไป
ติดหินก้อนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่า อ้าว
อ้าวไปเดินหนึ่งสองสามโอเคไป น้องโปรดไป เดี๋ยวรอน้องโปรดแป๊บหนึ่ง
อะ
ใครจะหมดก่อนครับโอ้ รถเหมืองยกเลย น้องโปรดไปเดินหน้าน้องโปรดเดินหน้า เดินหน้า น้องโปรดยกยกยก น้องโปรดเอาลงซะแล้วพี่ปลื้มช่วยน้องโปรดดำลงหน่อยนะ ดำไม่สุด อ้าวถอยหลังมาน้องโปรดถอยหลัง อ้าวโอ้
แป๊บนึงแป๊บนึง
หมดยังหมดแล้วเอาดำลงได้เพราะว่าพี่ปลื้มเอารถน้องโปรด ไปอย่างงี้อ้า พี่ปลื้มจะดำแล้วนะ
โอ้ยเยอะเลยเลยของพี่ปลื้มอ่ะ
โอ้หน้าลอยเลยหน้าลอย โอ้ ลงแล้ว เยี่ยมเลย <laughs> โอ้ no <laughs> โอ้ยางแทบแตกยางแทบแตก <laughs> ไปน้องโปรดเอารถเหมืองไป โอ
ลงไปไม่ได้
้ โหดมาก ไป
ว้าย
รถเหมืองเราเดี๋ยวดูเขาเดี๋ยวดูคันพี่ปลื้มก่อนนะครับจะไหวหรือเปล่า
ไม่
ไป
ไม่น่าไหวอ่ะ
ไม่น่าไหวใช่ไหม ไป
กดตามพี่มาเร็ว
พี่ปลื้มรอด้วย
ตามตามพี่ปลื้มมา
โอ้ชนกันเลย
ตามมาพี่ปลื้มมา หาลาได้ หาลาไปได้
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยไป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  ของพี่ปื้มไอ้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวชนตูดให้เดี๋ยวชนตูดให้ โอ้แท็กทีมกันดีมาก โอ้ โอ้ ระวังกันครับระวังกัน
อ่า
นี่ พ่อขอดำบ้างนะ โอ้ พี่ปื้มดำหมดยัง อ้าวพ่อดำบ้างโอเค
แล้วหมดแล้ว
พี่ปื้มหมดแล้วอ่ะ พ่อดำบ้างครับ นี่ อย่าเกะกะกันอย่าเกะกะกัน อ่ะโอเคครับเพื่อนๆวันนี้พี่ปื้มก็ได้พาเพื่อนๆมาเล่น กองดินอันใหม่นะครับ
พระอาทิตย์ตกแล้ว
แล้วก็มืดแล้วด้วยเนาะ
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ตอนนี้เราจะเอาดินตรงนี้มาถมตรงนี้ใช่ไหมไว้เล่นรถบังคับใช่ป่ะ อ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปบาย ฝา
สวัสดีครับ